พักมีร้านเหล้าร้านอาหารร้านกาแฟนะครับจบทุกเรื่องราวครับที่นี่นะครับบรรยากาศดีหน้าติดถนนหลังติดแม่น้ำ เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงน้องๆทีมงานคนงานครับนี่น้ำใจจัดผมนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ได้ผู้จัดการน้ำครับผู้จัดการของค่ายจอนนี่มิวสิคเพิ่นมาผมมอบหมายให้น้องน้ำฮัลโหลครับ อ่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ยังไม่ว่างเดี๋ยวพี่ดูแป๊บนึงนะพี่ติดธุระอยู่ อ่าให้ผู้จัดการน้ำครับมาเฮ็ดบะหมี่เลี้ยงคนงานในโครงการ อยู่กับผมครับผมกินแนวไหนน้องๆก็ต้องกินนั่นผมอยากกินหยังแซ่บๆคนงานทีมงานคนสวนผมก็ต้องกินน้ำเนี่ยครับคือน้ำใจที่มีให้กันนะครับกับบรรยากาศนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ให้ ทีมงานคนงานเป็นหม่องพักเที่ยง พักผ่อนนะครับผมเตรียมสถานที่ไว้ซื้อเตาแก๊สมาให้เขา นะครับหมอก็คือดำแต่ละน้อง
หัวฟูมันออก เขาตั้งจั่งใดบ่รู้
ฮะ
เขาตั้งหัว
บ่หัวหัว
ปกติมันต้องเป็น
แม่มันต้องเป็นไฟฟ้า
มันต้องเป็นไฟสีฟ้าฟ้าอันนี้มันออกไฟแดง
ไฟนั่นหมอกระดำเบิดแล้ว อ่าก็เดี๋ยวจะคัดเอา
ตั้งใหม่
อ่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวครับอืมสดแต่ให้ลูกน้องให้คนงาน พนักงานได้สดห่อนๆแซ่บๆครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ อ่าลูกค้าลูกค้าที่พักอยู่นะครับยังไม่กินน้ำเพลินกับผมเดี๋ยวเลยนะครับเด้ออยู่ครัวข้างรีเซพชันอาคารต้อนรับผมครับอ่ายังเมื่อนั่งกินสดห่อนๆครับ อ่ะเดินดูบรรยากาศครับแป๊บนึง อ่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ ที โอ ที ติดตั้ง สัญญาณ Wi-Fi นะครับ อ่า เจ้าหน้าที่ ที โอ ที เพิ่นมาติดตั้งสัญญาณ Wi-Fi อ่ะเดี๋ยวยังไปเบิ่งอาจารย์แดง อ่ามื้อนี้เมื่อคืนเห็นอ่าพี่แดง อ่าชายชาวจังหวัดเลยนะครับ บอกว่ามีหยังอยากจะบอกว่าซั่น อ่ามาอ่าตอนนี้ให้ เดี๋ยวจักหน่อยไปกินบะหมี่เด้อแล้วเดี๋ยวเทศเดี๋ยวบะหมี่เสร็จเดี๋ยวพี่ อ่า ให้มาทานเด้อ เดี๋ยวพี่เรียกวอ อ่า เอาลานนี้เลยเอาลานหญ้านี้ให้มันเรียบร้อยเลย ไอ้แดงเอานี่ออกก่อน อ่าเอาเสื่องก่อนใส่กระถุงกระสอบไปอ่า เป็นไหนนอนเมื่อคืนไปสัมผัสได้มีพี่น้องฮะเถื่อ อ่าพี่น้องอ่าเพิ่นถามข่าวเจ้า อ่านอนรับฝันดีบ่เมื่อคืน
นอน ว่างครับเมื่อคืน
หืม
ลงที่
หลงเทียบ
ครับ
เป็นยังคือได้หลงเทียบ
มันเคยนอนหมองแจ้งครับเคยนอนหมองแจ้งแจ้งแล้วก็มีลมพัด
อ๋อ
นอนเตียงหน้าบ้านเขา
อ๋อ
อยู่สี่คืนครับ
บัดพ่อได้นอนห้องดีๆก็เลยนอนบ่หลับ
นอนหลับได้ชั่วโมงหนึ่งหูเมื่อก็มา เห็นคนรอบข้างเฮ้ย อยู่ไสน้อเนี่ยวะ
อืมก็เลยหลงหลงหน้าหลงหลังเนาะเออเดี๋ยวจังหน่อยไปกินบะหมี่ได้เด้อเฮ็ดบะหมี่สู่กินได้เด้ออ่ะครับไอ้แดงก็เลยทำงานอย่างเป็นทางการครับรับหน้าที่เป็นคนสวนนะครับเนาะประจำโครงการเดี๋ยวผมเอาเสือมาให้ได้เด้อ เดี๋ยวใส่เสือทีมกันสั่งตัดอยู่ อ่าสั่งตัดเสืออยู่จะเป็นเสือของพนักงานพวกเฮา นะครับอ่านี่คือบรรยากาศนะครับอันลมลื่นนะครับริมน้ำตอนนี้มื้อนี้วันที่สิบแปดเพิ่นปล่อยเขื่อนเพิ่นเปิดประตูเขื่อนน้ำโดมน้อยเนี่ยครับจะมีเพิ่นจะมันจะเกี่ยวของกับเขื่อนปากมูลกับแม่น้ำมูลนะครับขันเปิดประตูบาขันเปิดผลิตปั่นไฟเพิ่นเปิดประตูบานน้ำลำโดมมันก็สิลดลงนี่ก็คือสาขาของลำโดมนี่ออกไปร้อยเมตรนี่ก็คือลำโดมหน่อยผมก็ล่องแพลงไปลำโดมหน่อยวิวงามแล้วไปทะลุสันเขื่อนปากมูลว้าวนะครับชมเขื่อนนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้านะครับส่วนตรงนี้ก็คือเป็นบรรยากาศ ผมทำบอกเว่ไว้เป็นลานแคมปิ้งของแต่ละกลุ่มแต่ละคณะที่อยากมานั่ง ปิกนิกกันนะครับเนาะจะมีเมนูปิ้งย่างให้มีอุปกรณ์ชุดปิ้งย่างให้นะครับส่วนด้านนู้นบ่อยากนั่งอยากไปนั่งชมวิวตัวบนร้านอาหารอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านร้านอ่า restaurant นะครับคาเฟ่กาแฟนะครับบรรยากาศชิลสองชั้นนะครับ อ่าหญ้าสนามหญ้าเขียวๆสบายตาตรงนี้ออกแบบด้วยบริษัทแลนด์สเคปของคุณกุ้งนะครับต้องขอบคุณน้องกุ้งนะฮะเป็นมืออาชีพระดับประเทศที่เขาออกแบบแถวเขาใหญ่แถวภูเก็ตนะครับมาวางผังนะครับโอ้จัดสรรได้ลงตัวมากนะครับตรงบริชื่นชมเขาเขาเก่งอิลินะครับ เขาจัดสรรสถานที่จอดรถ ศาลาริมน้ำมาดูศาลาริมน้ำ อ่าศาลาริมน้ำตัวอาคารบ้านพักหันหน้าสามร้อยหกสิบองศานะครับทำรูปตัวทรงเป็นมุมโค้งนะครับบนไม้ครับใบไม้ล่มล่มดีครับบนใบไม้ปลิววอยๆเลยครับเห็นว่าบรรยากาศดีครับมีโอกาสมาพักผ่อนนะครับเด้อติดต่อได้ทางเพจที่ผมปักหมุดลิงก์ไว้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ทาง ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า ที่นี่ก็จบทุกเรื่องราวนะครับทำเลสะดวกที่อาบน้ำห้องน้ำนะครับดูด้านนู้นทันส่วนขึ้นจากแพตรงนี้จะมีห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านนะครับรองรับทั้งชายหญิงมีฝักบัวอาบน้ำอย่างดีขึ้นจากแพนะครับลานจอดรถ ทางลงเพื่อจะเดินลงเอาอุปกรณ์ขนลงแพนะครับแล้วมีที่แคมปิ้งมีที่พักมีร้านเหล้าร้านอาหารร้านกาแฟนะครับจบทุกเรื่องราวครับที่นี่นะครับบรรยากาศดีหน้าติดถนนหลังติดแม่น้ำนะครับ สะดวกสบายอบอุ่นปลอดภัยนะครับที่นี่ร่มรื่นบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวมีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานีมาเที่ยวอำเภอสิรินธรหรืออำเภอพิบูลมังสาหารหรืออำเภอโขงเจียมหรือทุกๆอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีสวยงามเบิด ล่องแพก็มีหลายๆสถานที่ที่พักก็มีหลายๆสถานที่แต่อีกที่หนึ่งที่ตรงนี้ก็คือของผมว่าอยู่อำเภอสิรินธรนะครับปักหมุดได้เลยตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับนะผ่านมามาพักผ่อนจบทุกเรื่องราวความสุขความความสุขความสนุกที่นี่นะครับ หากท่านใดมีโอกาสผ่านมามาที่นี่นะครับอุบลราชธานีผมจอนนี่มือปราบยินดีต้อนรับขอทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ร่ำรวยครับ